One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้เราก็มีข่าวดีสำหรับร้านเสริมสวยแล้วก็ห้างสรรพสินค้านะคะ สำหรับข่าวดีอะไรนั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยนะคะ ศบค จ่อมีมติผ่อนปรน เปิดห้างสรรพสินค้า ร้านเสริมสวย ตลาดนัด เริ่ม สี่ พฤษภาคมนี้ ให้กระทรวงสาธารณสุขกำหนดระเบียบการต่างๆ ยื่นครม.รออนุมัติพรุ่งนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน รายงานข่าวจากที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ศบค มีมติผ่อนปรนให้เปิดร้านอาหารขนาดเล็กที่ไม่ได้ติดแอร์ ร้านเสริมสวย ร้านตัดผมตามตลาดนัด และห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้ โดยเริ่มในวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ โดยยื่นเสนอครม.ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ สำหรับมาตรการการผ่อนปรนจะให้กระทรวงสาธารณสุขไปดูเรื่องข้อเสนอข้อระเบียบต่างๆ และการเว้นระยะห่างว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง โดยจะมีผู้ประกาศจากกระทรวงสาธารณสุขออกมาอีกครั้ง ทั้งหมดนี้คือแผนของศบค ที่จะยื่นให้ครม.พิจารณาอนุมัติในวันพรุ่งนี้ต่อไป ท้ายคลิปนี้มีขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี และขอให้ร้านได้เปิดทำกิจการกันต่อไปนะคะ โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้มีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.